เฉียดโดนตบเพราะว่าตาดุเกินเป็นคนตาชั้นเดียวค่ะ เวลาที่เจอคนที่ไม่รู้จักเนี่ย เวลาเราเดินผ่านเขาอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบหาว่าเราหยิ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจที่จะเข้ามาปรึกษาที่ AT Medical Clinic ค่ะ ถ้าเป็นปัญหาที่โดนทักว่าตาดุเนี่ยนะคะ ก็จะโดนทักมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ก็จะมีที่พี่หมอจูบอกนะคะ ก็จะมีสภาวะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง แล้วก็ชั้นตาที่ไม่เท่ากันค่ะ ก็เลยมีการบอกกับพี่หมอจูว่าอยากจะแก้ปัญหากล้ามเนื้อตาอ่อนแรง แล้วก็อยากตัด ชั้นตาที่มันไม่เท่ากันเนี่ยให้มันดูแบบว่าให้มันเท่ากันทั้งสองข้างค่ะ ก็ชั้นตาข้างขวานะคะ จะเป็นตาชั้นเดียวนะคะ แล้วก็เป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง ส่วนตาข้างซ้ายนะคะ ก็จะเป็นชั้นตา2ชั้นค่ะทำให้ตาทั้งสองข้างเนี่ยไม่เท่ากันเปรี้ยวก็เลยไม่ลังเลเลยค่ะ ที่จะตัดสินใจมาทำตา2ชั้นค่ะ ครบ 3 เดือนแล้วค่ะ ก็หลังจากที่ทำไปนะคะ ก็จะโดนคนทักเยอะมากว่าหน้าเนี่ยไม่ดุแล้ว หน้าตาที่ค่อนข้างที่จะน่าเข้าหาค่ะ แล้วก็ทำให้มีงานเข้ามาเยอะมากๆ เพราะว่าหน้าตาเราดูเป็นมิตรมากขึ้นค่ะ งานประจำมีเป็นทหารด้วยใช่ไหมคะ เป็นไกด์ซึ่งบอกเลยว่าไกด์ก็จะต้องใช้หน้าตาในการทำงานด้วยพอสมควร ก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าหาลูกค้าได้ค่อนข้างง่ายมากขึ้น เพราะว่าหน้าตาเราค่อนข้างที่จะเป็นมิตรขึ้นมาค่ะ ก็ปัจจุบันนะคะก็รับตำแหน่ง Miss Tourism World นะคะ เป็นทูตท่องเที่ยวค่ะ ประจำจังหวัดนครพนมค่ะ รายการที่ติดต่อเข้ามาแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะได้เข้าไปถ่ายทำก็รายการจีบหนูหน่อยค่ะ ซึ่งรู้สึกว่าเป็นรายการที่เราเป็นแฟนคลับเขามาตลอดใช่ไหมก็ไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งตัวเองจะได้เข้าไปถ่ายค่ะ ก็ที่เห็นหลักๆเลยใช่ไหมคะ จากที่เป็นคนหน้าดุหน้าเหวี่ยงเนี่ย ตอนนี้ก็กลายเป็นคนที่หน้าหวานมากขึ้น ตาไม่ดุค่ะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเข้ามาทำที่ AT Medical Clinic เนี่ยแหละค่ะ พี่หมอจูเนี่ยเป็นคนทำให้ พี่หมอเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใจดี แล้วก็ take care คนไข้มากๆ เพราะว่าเปรี้ยวเนี่ยมีความกังวลก่อนผ่าตัดใช่ไหมคะ พี่หมอก็จะมีการคอยชวนคุย แล้วก็ทำให้เราผ่อนคลายมากขึ้นก่อนผ่าตัดค่ะ ก็หลังจากที่ทำไปใช่ไหมคะ ก็ตอนแรกมีปัญหาที่คิดว่ากลัวมากๆ ที่คิดว่าคนที่ตัดสินใจจะทำตาสองชั้นที่ต้องเจอแน่คือกลัวชั้นตาที่จะเป็นหนาเกินหรือว่าตาหอยแครงนั่นเอง ก็กังวลมากๆว่าเฮ้ยถ้ามันทำออกมาแล้วถ้ายังไม่เข้าที่เนี่ยมันจะเกิดปัญหานี้ไหม เป็นปัญหาที่ค่อนข้างแบบกังวลมากๆค่ะ คนที่ยังลังเลที่จะเข้ามาทำตาสองชั้นนะคะ เปรี้ยวอยากจะบอกว่าเปรี้ยวก็เป็นหนึ่งในคนที่เข้ามารักษาตาสองชั้นที่นี่นะคะ อย่ากังวลที่จะเข้ามาค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยมีทีมแพทย์ที่ค่อนข้างที่จะพร้อมดูแลทุกคนนะคะ ฝาก AT Medical Clinic ด้วยค่ะ